เที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by นิชโนสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยได้ผมในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ ความรู้สึกแฟนบอลอูราวะ เรดหลังลือจะคว้าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์มาร่วมทีม โดยงานนี้หลังมีกระแสข่าวลือเป็นอย่างมากมายมาว่าอูราวะ เรดไดมอนด์ที่มีอดีตกุนซือไทยลีกอย่างทางริคาโดโรดริเกสที่เคยคุมทีมบางกอกกราส เอฟ ซี ของทางบีจีปทุมณปัจจุบันนี้สุพรรณบุรี เอฟ ซี และก็ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สนใจจะคว้าตัวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยคัมแบ็กสู่เจลีกเป็นรอบที่สอง โดยความรู้สึกของแฟนบอลอูราวะ เรดนะฮะหลังลือมาว่าจะคว้าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นั้น เขาว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเขาได้บอกว่าฉันคิดว่าน่าสนใจนะถ้าจะได้ตัวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์สำหรับทางอูราวะ เรดไดมอนด์ คอมเมนต์ต่อมาอูราวะกำลังเล็งฐิติพันธ์อยู่ใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมา อดีตนักเตะโออิตะโทริตะสัญชาติไทยดูเหมือนฐิติพันธ์คนนี้เขากำลังจะย้ายมานะ คอมเมนต์ต่อมาลุ้นกองกลางทีมชาติไทยฐิติพันธ์จะย้ายมาร่วมทีมอูราวะจริงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางฐิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็มารุโอกะที่พูดถึงการคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งประวัติศาสตร์นั่นเอง คอมเมนต์ต่อมามีข่าวลือกับทางฐิติพันธ์นะฮะแต่หากจะเสริมทัพอยากจะให้เสริมกองหน้ากันอีกด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาฐิติพันธ์ถือเป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาด คอมเมนต์ต่อมาฐิติพันธ์กำลังจะย้ายไปร่วมทีมอูราวะจริงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมามันน่าสนใจนะถ้าข่าวการย้ายทีมฐิติพันธ์นั้นเป็นจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาคว้าแชมป์กับทางบีจีปทุมยินดีด้วยนะครับ ฉันคิดว่าทีมกำลังมองหากองหน้าและกองหลังและก็แบ็กซะมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาฐิติพันธ์น่ะเหรอถือเป็นนักเตะที่ดีเลยนะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะผมก็ได้บอกว่าฐิติพันธ์นั้นเขาคว้าแชมป์กับทางบีจีปทุมแบบไร้พ่ายเขาร่วมงานกับทางมารุโอกะและก็ธีรศิลป์แดงดาด้วยนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็มีโอกาสนะผมที่จะเห็นทางฐิติพันธ์พ่วงจันทร์คนนี้ย้ายฝั่งไปอยู่ทางเจลีกอีกครั้งก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอูราวะ เรดไดมอนด์นั้นจะยื่นดีลนี้มาในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้ไหมหรืออะไรยังไงต้องรอลุ้นกันยังก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปยังเจลีกกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซืออูราวะส่งความรู้สึกถึงทีมสโมสรไทยลีกของทางบีจีปทุม โดยงานนี้ทางริคาโดโรดริเกสกุนซือใหญ่ของสโมสรอูราวะ เรดไดมอนด์ทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นส่งความรู้สึกแสดงความยินดีกับทางบีจีปทุมทีมสโมสรของไทยสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พร้อมกับอวยพรให้ทีมประสบความสำเร็จบนเวทีเอเชียกันอีกด้วย โดยเขาได้บอกว่าสวัสดีครับผมริคาร์โด โรดริเกสผมขอแสดงความยินดีกับครอบครัว บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยนะ สำหรับความสำเร็จอันยอดเยี่ยมในครั้งนี้เป็นการเป็นแชมป์ที่ดีของศึกไทยลีกผมรู้สึกมีความสุขอย่างมากมายสำหรับข่าวนี้และผมขอแสดงความยินดีต่อประธานสโมสรผู้เล่นและก็สตาฟโค้ชและก็แฟนบอลทุกคนสำหรับแชมป์ในครั้งนี้กันอีกด้วยผมหวังว่าพวกคุณจะสนุกกับการลงเล่น เอ เอฟ ซี Champions League นะ ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ผมมีช่วงเวลาและก็ประสบการณ์ที่ดีกับสโมสรแห่งนี้ รวมถึงครอบครัวของผมด้วย ผมมีติดตามเชียร์พวกคุณกันต่อไปขอบคุณและขอให้พวกคุณมีความสุขกับแชมป์ในครั้งนี้กันด้วยนะ นี่ก็เป็นคำพูดของทางโค้ชโปรตุเกสคนนี้ที่แสดงความยินดีกับทาง บี จี ปทุมนั่นเองครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางเดอะแรบบิท บี จี ปทุมมีคิวลงสนามนัดสุดท้ายพร้อมกับลุ้นแชมป์ไร้พ่ายด้วยการออกไปเยือนกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมจะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนาม เอส ซี จี Stadium นัดปิดท้ายนั่นครับ ถือว่างานนี้ใครพลาดต้องเสียดายจริงๆนะฮะงานนี้งานนัดสุดท้ายของศึกไทยลีก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซิโก้อธิบายเกี่ยวกับสื่อที่เวียดนามทำไมถึงเอาชนะแชมป์วีลีกได้ โดยงานที่ทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยสร้างชื่อกระหึ่มเวียดนามหลังพาทีมฮองอันยาลายบุกไปถล่มทีมแชมป์วีลีกเวียดเทล เอฟ ซี ถึง สามต่อศูนย์ ซึ่งงานนี้เขาคว้าสามคะแนนสำคัญทะยานขึ้นรั้งจ่าฝูงของตารางวีลีกลีกสุดของทางเวียดนามซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้แฟนบอลฮองอันไม่เคยเห็นมานานแล้วโดยกันในช่วงหลังเกมซิโก้ได้อธิบายกับสื่อที่เวียดนามทำไมเขาถึงเอาชนะแชมป์วีลีกได้โดยเขาได้บอกว่าเราวางแผนที่จะเล่นให้ได้ดีทีละเกมเท่านั้นการคว้าแชมป์ทีมต้องทำผลงานได้ดีจนจบฤดูกาลนี้ฮองอันยาลายต้องแซงให้คู่ต่อสู้ได้เห็นมาว่ามีความสามารถอะไรต้องแซงให้พวกเขาได้เห็นมาว่าเรานั้นสมควรได้รับมันอย่างไรก่อนเกมผมดูการเผชิญหน้าของฮองอันยาลายกับช้างเวียดเชลหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดังนั้นผมจึงมองเกมนี้อย่างรอบคอบและทำการปรับเปลี่ยนบางอย่าง โดยสถานการณ์จุดเปลี่ยนที่ช่วยให้ฮองอันยาลายนั้นเอาชนะแชมป์เวียดเทลคือการตัดสินใจเปิดตัวคองเฟืองลงในสนาม โดยก่อนหน้าทีมชาติเวียดนามยิงไปถึงสามประตูติดต่อกันทำให้ทางเวียดเทลนั้นพ่ายแพ้คองเฟืองมีส่วนทำให้ประตูโดยตรงรวมถึงวูวันทานกันอีกด้วย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโค้ชซิโก้นะฮะมีคิวนำทัพฮองอันยาลายเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของโฮจิมินห์ซิตี้ทีมของมาโน่โพคิงในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับงานนี้สนุกอย่างแน่นอนศึกเวียดนาม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ขอบคุณจากใจอิชิอิฝากข้อความถึงแฟนคลับสมุทรปราการซิตี้ โดยงานนี้ที่ผมทางมาสดาอิชิอินะฮะกุนซือของญี่ปุ่นขอบคุณแฟนบอลเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ที่หนุนหลังมาโดยตลอดไม่ว่าผลงานจะเป็นเช่นไรก็ตามที หลังจากผลงานเกมในบ้านนัดสุดท้ายของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ที่เปิดบ้านเอาชนะตราด เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านของมาซาตาดะอิชิอินะฮะกุนซือของทางสมุทรปราการซิตี้นั้นได้เผยผ่านล่ามมาว่าเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเราไม่ได้เล่นในบ้านต้องไปเยือนทางสิงห์เชียงรายแฟนบอลอาจจะไม่สามารถตามไปเชียร์เราได้เยอะแฟนคลับคงต้องช่วยเราเชียร์ ทางที่หน้าจอทางบ้านของตนเองด้วยตำแหน่งที่เรามาด้วยตัวเลขตัวเดียวก็อยากจะให้แฟนบอลช่วยกันเชียร์เราต่อไปครับโดยงานที่ทางมาซาดะอิชิอินั้นยังเผยต่ออีกว่าเกมสุดท้ายในบ้านกับทางตราด เอฟ ซี ที่ผ่านมาผมได้ไปพูดคุยกับแฟนบอลสมุทรปราการซิตี้ซึ่งผมอยากจะบอกกับแฟนบอลทุกท่านมาว่ามันน่าจะมากกว่าหนึ่งปีนะที่เราทำทีมกันมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะแต่ว่าแฟนบอลยังคงให้การสนับสนุนเราเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากมายและผมเองก็ขอบคุณแฟนบอลจากใจจริงครับ สำหรับโปรแกรมนะผมนัดต่อไปนะฮะของทางสมุทรปราการซิตี้ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ เตรียมบุกไปเยือนสิงห์เชียงรายที่สนามสิงห์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ต้องลองอีกสักตั้งไหมมีซาเยฟรับเจอบีจีงานหนักแต่เคยจะเก็บชัยมาแล้ว โดยงานที่แนวรุกของทาง เอส ซี จี เมืองทองเปิดใจในเกมที่เจอกับทาง บี จี ปทุมในศึกไทยลีกนัดส่งท้ายเป็นเกมที่หนักเลยนะแต่ก็มั่นใจมาว่าสู้ได้โดยซาดอร์มีซาเยฟแนวรุกของทัพกิเลนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยอมรับนะว่าการเจอกับทาง บี จี ปทุมแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ นั้นเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกมหากหวังจะเก็บชัยชนะ โดยซาดอร์มีซาเยฟเดือนนี้ได้เปิดใจผ่านทางเมืองทองยูไนเต็ด เอฟ ซี มาว่า เกมที่เจอกับทาง บี จี ปทุมนั้นเป็นเกมที่หนักอย่างแน่นอนพวกเขาคือแชมป์ไทยลีกในรายการนี้และมีผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายอยู่ล้นทีมแต่ผมเชื่อมาว่าเราสู้ได้นะอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างในถ้วย เอฟ เอ คัพที่สามารถชนะพวกเขาในช่วงต่อเวลาพิเศษดังนั้นมันก็ต้องลองกันอีกสักตั้งกันนะล่ะทว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีสมาธิให้ได้ตลอดทั้งเกมเพราะว่า บี จี ปทุมนั้นสามารถฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดได้ทุกวินาทีจุดนี้นะฮะจะเป็นตัวชี้วัดมาว่าจบเกมแล้ว ใครจะเป็นฝ่ายที่ได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการไปมีสเยฟคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันในนัดส่งท้ายของทาง เอส ซี จี เมืองทองจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมจะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดช่อง เอ ไอ เอส Play นะฮะใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้งานนี้ต้องลองสักตั้งหนึ่งแล้ว และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ